ต้องอุทานว่าอู้ฮู วันนี้เราจะพาทุกท่านมาเปิดภาพล่าสุด น้องคิด ลูกชายคนเดียว รถเมล์คะนึงนิจ ยิ่งโตหน้ายิ่งหล่อ ก่อนอื่นต้องขอแสดงความยินดี เมื่อสิ้นสุดการรอคอย รถเมล์คะนึงนิจ นักแสดงพิธีกรชื่อดัง คลอดลูกชาย น้องคิด ทายาทคนแรก โดยงานนี้เธอนั้นก็ได้โพสต์ระบุข้อความผ่านไอจีว่า วัสดี คิดดี แม่ชื่อคนึงนิจ เท่ากับคิดถึงเสมอลูกชื่อคิด คิดดี เท่ากับคิดถึงแม่เสมอพ่อเท่ากับคนคิด และโพสต์อีกครั้งว่า ผมมาละนะครับ ชื่อผมคือคิด เค ไอ ดี ดี น้ำหนักที่พกมาด้วย สามจุดสามห้าศูนย์ กิโลกรัม ฝากเนื้อฝากตัวกับทุกคนด้วยนะครับ และวันนี้เราจะพาทุกท่านมาเปิดภาพล่าสุด น้องคิด ลูกชายคนเดียว รถเมล์คะนึงนิจ ยิ่งโตหน้ายิ่งหล่อ โดยรถเมล์คะนึงนิจ นั้นก็ได้โพสต์ระบุข้อความว่า ตัวติดกับหมามีไปก่อนนะครับ